สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะเมื่อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดคลิปขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนนั่นแหละที่เข้ามาให้กำลังใจ ตั้งแต่เฮาเฮ็ดคลิปแรกๆจนมาฮอดมื้อนี้ เจ็ดหมื่น Subscribe เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนช่องสาวลาวสวรรค์ก็คือสิบ่มาฮอดมื้อนี้เนาะ สาวลาวสวรรค์ก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเนาะนอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนเนาะคิดหยังก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาหั่นแหละร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คน หลังจากนั้นเฮาก็สิไปเฮ็ดกินพี่น้องมื้อนี้ก็เสียดกินสู่น้องๆเพิ่นกินแหละเนาะก็ เป็นเมนูแกงปลาช่อนหรือว่าแกงปลาข่อใส่ผักบ้านบ้านนี่แหละผักบวบ หรือว่าผักอะไรยัง มะลุมอะไรพี่น้องคือเก่าอะไรเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อดีใจหลายหลายพี่น้องเอ้ยเผื่อสิมาฮอดมื้อนี้เนาะ ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆ เริ่มต้นจากศูนย์เผื่อสิมาฮอดมา เจ็ดหมื่น sub นี่ก็โอ้ถือเวลาก็ประมาณเกือบสองปีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเป็นคนธรรมดาเนาะคนธรรมดาเผื่อสิมาฮอดมื้อนี้ก็บ่แม่นเรื่อง ง่ายๆเด้พี่น้องถ้าบ่มีพี่น้องสู่ผู้คนก็คือสิบ่มาฮอดมื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้ทุกคนจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ไปละพี่น้องมื้อนี้ไปเบิ่งเมนูแลงนำกันเลยเนาะ กินข้าวสิกินสามคนคือเก่าแหละส่วนบ่ลาวเพิ่นสิอยู่เฮือนหลังนี้ เฮาเฮ็ดแล้วสิยกให้เพิ่นอยู่เฮือนหลังเฮือนดินพี่เนาะว่ากินห่วมกันบ่ได้พวกกระโตกพวกหยังต้องแยกเพื่อสิครบหกเดือนเนาะสำหรับผู้ใดที่ถามหาบ่ลาวคันเข้ามาเนาะครบหกเดือนคลิปเพิ่นก็บ่ค่อยได้ลงบางทีบางมื้อเพิ่นก็เมื่อยแน่ ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปบ่ได้ออกไปใส่เวลาเพิ่นไอลายแล้วเพิ่นสิมักเจ็บ เจ็บสวงเจ็บหยังนี่นะพี่น้อง เอาล่ะไปเบิ่งเมนูนำกันเลยเนาะมื้อนี้ อากาศยามแลงมันก็สิค่ำแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ฝนก็หยุดตกแล้ว แต่วังบ่ายสองบ่ายสามน่ะตกอยู่นี่มันห้าโมงแล้วเนาะ พู้นแหละไปทางเทิงเฮือนนำกันเลยบัดนี้ นี่เนาะพี่น้องปลาช่อนหรือว่าปลาขอหน้าบ้านเฮาแหละ นี่ สามโตสี่ถึงโตน้อยเนาะ มันลงโต่งพี่น้องเอ้ย มันลงบ่ค่อยลายไปได้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักมันลุ่มแล้วก็ยอดบังบวบนั่นแหละนี่ ผักที่มาเตรียมใส่ นี่ก็สิเป็นพุกปลาแดก กับหน่อไม้ส้มเนาะมันนี่สิแกงปลาขอใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง อันนี้สิเป็นหม้อน้ำสิต้ม หม้อน้ำต้มให้มันเดือดนั่นแหละสิเอาปลาลงไปใส่แหละใส่ยอด ต้นหมากละมุงแล้วก็อันนั่นนะตะไคร้พี่น้องนี่ มื้อนี้ลงมือเองเลยมื้อนี้นะ อันนี้สิเป็นข้าวเบื่อเนาะข้าวเบื่อเขาตำใส่กับมักพริกสิไปใส่ในแกงปลาหั่นแหละ ข่อยมักใส่ข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย ตำมักพริกดิบใส่กับข้าวเบื่อให้มันแหลกเนาะ ตอนนี้หม้อเฮากระเดือดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง แต่ยังเดือดบุคักไปได้ <laughs> รออีกก่อนจักหน่อยหนึ่ง รอให้หม้อเดือด ขั้นตอนแรกเขาใส่ข้าวเบือลงไปก่อนเลยเนาะ อันนี้เป็นข้าวเบือ ภาพอาจจะซีมืดๆนะเด้อพี่น้องเพราะมันก็ขับอยู่แล้วเนาะ หลังจากที่ใส่ข้าวเบือเขาก็ใส่อันนี่เลย ปลาช่อนหรือว่าปลาขอเขาลงไปเลยเนาะ สามโตกินสี่คนก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ต้องหลาย กินเพื่ออยู่เนาะ ตอนปลาช่อน เอากระสิปิดพาไว้ก่อนใช้ละพาหม้อมาเนี่ย ปิดพาไว้ก่อนรอให้มันเดือด รอให้มันแบบไปเปื่อย ใส่ผักลงไป ตอนนี้หม้อแกงป่าเขาก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นไอหวนหวนนวลหวนอยู่ คักคักบัดนี้เขาก็จะใส่ผัก ใส่ผักมาลุมก็ไอ้ยอดมังบวบจะได้ลงไปเนาะ ใส่ลงไปเลย มันคำมันมืดเลย พี่น้อง บัดเลยเขาจังจะใส่ต้นหอมกับ ผักอีตู่หรือว่าผักนางตู่เนาะ นี่ตอนปลาเห็นบ่เนื้อขาวจั๊วะเลย พอปลาสดๆเด้ ลงต่งลงหลีใหม่ๆ เป็นตะแซ่บหลายสดน้ำฮ้อนๆนี่พี่น้อง เป็นหัวมันเนาะบางคนก็เจ้าก็มักกินใส่มันเลย ที่ใส่น้ำลายหัวเผื่อ มาพร้อมพี่น้องเอ้ยเห็นยังก็ต้องเผื่อน้ำให้มาพร้อม ตอนนี้ตอนปลาเขาก็น่าสิสุกแล้วเขาสิมาปรุงเครื่องกันเลยเนาะ ขั้นตอนแรกเขาก็จะใส่แป้งนัวเนาะพี่น้อง ใส่แป้งนัว ใส่เกลือพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือ ไก่กับจักไปจ้างงานมองนอนกันอยู่ ใส่ปลาแดก ปลาแดกนี่ที่ใส่ชี ปุกปุกหรือว่าใส่ชีลายๆเนี่ยเนาะ คนคน หลังจากนั้นเราก็จะใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้อง สีดำๆเนี่ยหน่อไม้ส้มก็ได้เนาะ ดำกระแซบคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ปกติข่อยหมักตำใส่มะเขือได้นี่แซ่บแซ่บ หัวปลาขอมันบ่ค่อยเฮงไปบัดนี้เขาก็จะเป็นผักนางตู่เนาะ ใส่ลงไปเลย ซ้ำนี่ ก็แล้วเลยเมนูก็ได้ อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา กินยังแบบง่ายๆนะไม่ต้องเห็ดให้มันยุ่งยาก กินง่ายๆพี่น้อง หน้าตาก็ได้ อื้อหือ กินปลาแดกกุ้มเลย ตอนปลาเน้นๆ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแรงนำกันนี่ตอนปลาเห็นบ่ ข้าวเลย ชิมรสชาติก่อน หอมแซ่บแล้ว บานี้แล้วไปที่เรียบร้อย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาได้มากิน
สองคนเพิ่นกินอะไร
ต้มกบ อะไรต้มปลา
แกงป่า
แกง
เออแกงปลานะช่วงนี้มาคุยแจ็คก่อน
อืมสุกเขียว แกงปลาขอ แกงปลาขอใส่น้ำมันชม เอาไปทั้งนั้นก็ได้นะ เอาพี่น้องคุยตรงกันพี่น้อง อากาศมันหนาวเลย ลมพัดวิววิวอยู่ น้องแพ้จนมาอาบน้ำมันบอก
อ้าวเลย
<laughs> ขึ้นมาหัวกบ
ธรรมชาติเหรอพวก
หัวกบจะมาเช่ายังเหลืออยู่ มันไม่ชมชิ้นน้อย รถตอนปลาเนี่ยแล้ว แล้วของมันมีกระดูก หัวลมออกเลย
มีเก็บก็ออก
โอ้ยออกแล้วเห็นน่าจังหวะยามแรงไปหายไป มาให้
ผ้าห่มมึงบ่พับแต่มันขึ้นในต้นเด้
จะเก่าก็งงเขียวขึ้นนอนผล
เขาคือเก็บลายเด้
จะเก่านี่ค่ะยังเงินก็เช็บอีกว่างูเขียว
เอาเลย
ไม่เปล่า แต่ก็เห็นงูเขียวอยู่บนนอนแล้ว อ้าวเอาเลยอ้าวโทรมาบอก อ่ะสัญญามาเลย
เอาน้ำแล้ว
บอก อันนั้นก็นอนแล้วว่า
อืม
มันนอนไป อืม เด็ก
ไข่ก็แย่งกันอยู่ แย่งของนอน ข้าวหมอน นั่นคืนเถอะจิตแล้วบ่แผว
เหรอ ทำไมอืมเขาจะมา
บ่ดอก ยันหนกทันนอนกลางคืน
มันแบบตาก็หนุกเลย
ตกเรา เก่านะตอนนอนอยู่สุดเราเราฮะฝนตกเอ้ย
มันเลย
ปุ๊บหันปุ๊บเนี่ย
<laughs>
ฟดกงจ่อง
ได้แล้ว อืม
ตอนบ่มีเฮือนเด้ล่ะ ผมจิจุ้งกับบ่มี
อืม
เข้าไปมีกินได้เข้า
มีเด็กน้อย
เข้าก็ได้ต้มเป็นน้ำจุกลวง เจ้า คือส่วนแพรไปหาคอเข่า
ฮะ
แต่ก็ว่าคือส่วนแพรไปหาคอเข่ากับเจ้า หาคอเข่า คอเข่าต้องกินคือเข่า
อันคือลาวันคือข่าวลายเหร
เดี๋ยวนี้มีไห่มีนาซับฉากมาไม่จะเก่าบ่มี
น่าเตียงนอน เป็นแบบนี้
โอเคเนาะพี่น้องมันนี่เฮาก็อิ่มเป็นที่ร้อยแหละแกงปลาขอใส่หน่อไม้ส้มก็ อิ่มแล้วมันนี่ อันอะไรยัง หัวกบเพิ่น <laughs> แต่เช้านี่ผู้ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขึ้นมาเด้อ
Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็
สบายดี
สบายดีสวัสดี
สบายเด้